รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คู่ซี้ ตีเนียน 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 คู่ซี้ตีเนียน
ร่วมตีเนียนโดย น้ำดื่มสิงห์
อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมคร
สวัสดีค่ะ
ั บคุณซิตีเนียนมากลางคืนวันนี้มากลางคืน
วันนี้ เออมาแบบว่าเป็นบรรยากาศดูโรแมนติกมาก
แน่นอนฮะ
พี่ลีพาพิมมาดินเนอร์อีกแล้วคุณผู้ชมโทรไปบอกว่าวันนี้จะพามาดินเนอร์ แต่ด้วยความที่ความฉลาดของพิมพิมรู้ทัน
ครับรู้ว่าอะไร
ว่าคุณไม่ได้พาผมมาดินเนอร์ธรรมดาแน่นอน
เขาเรียกว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรข้าวใหม่ปลามันเพิ่งจะแต่งงานกัน
อืม ใครอ่ะ
มีน้องแล้วด้วยเอ
โอ้ยมีน้องแล้วด้วยเหรอ
อแต่งงานกันไม่ได้เดือนกว่าๆมีน้องแล้ว
อ๋อ
เออให้ทายใครใครรู้ไหม
ก็มีอยู่หลายคนที่คิดอยู่ในใจ
ไอ้ทุยอยู่ไหน
เฮ้ย
เจ้าทุยอยู่ไหน
ไอดอลของพิมพ์
ไอดอลเหรอ
เฮ้ยพิมรักเขามากตั้งแต่เด็ก
รู้จักเขาเหรอ เฮ้ยปีเตอร์คอปเดรดู
จริงๆ ปีเตอร์คอปดาเรนโดอ่ะ
<laughs> เขามากับเขามากับภรรยาสาวน้องพลอย
ตอนนี้เขามีภรรยาแล้ว นี่พี่ลีนัดเขามาดินเนอร์กับเราเหรอ
ถูกเปิดเข้าไปลุยเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เปิดปุ๊บ
มันจะดูไม่เดียวนะ
เอ้ยเอาน่าจะได้รู้ว่าเขายังไง
อ่ะพี่ว่าไงน้องว่าตามไปเลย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 
เอาไปสิไป
เรียกได้ว่าวันนี้คู่ซี้ของเราตามบุกมาตีเนียนคู่รักข้าวใหม่ปลามันกันถึงที่เลยล่ะค่ะ แต่จะเนียนกันถึงที่ขนาดไหน แอบย่องไปส่องดูกันเลยค่ะ
ต้องแบบนี้จะได้เห็นจัดจะกันไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแอบฟังก่อน
เขาข้าวใหม่ปลามันด้วย
เสียงอะไรอะ
เฮ้ย มีเสียงข้างในอ่ะ
เคาะเคาะเคาะ
สวัสดีครับเฮ้ยให้ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เอ้ยเฮ้ยเข้ามาได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ได้ล็อกประตูเหรอ
ทำอะไรอ่ะพี่เรียนเดี๋ยวเดี๋ยวตามมารยาทเราเคาะเราต้องรอให้เขาอนุญาตก่อนไหม
ไม่ผมได้ยินเสียงผู้หญิงขอความช่วยเหลือ
ไม่เป็นไรสนิทกัน
คุณทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณปีเตอร์
เนี่ย
เฮ้ยเขาคือเขา
ครับน้องพลอยครับ
กำลังคุยกับลูกอยู่
ไหนคุยยังไงอ่ะคุยยังไงไหนขอดูหน่อย
อ๋อเหรอคุยคุยยังไงคุยยังไงคุยยังไง
ฮัลโหลจ๊ะเอ๋สบายดีไหม
โอ้โห เล่นบุกกันถึงที่เนียนกันถึงเตียงขนาดนี้ คงต้องขอเจาะลึกกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ถามหน่อยไหมอ่ะว่าเป็นยังไงบ้างอยู่แบบมี
ถามเลยดีกว่า ชีวิตหลังแต่งงาน
เออชีวิตหลังแต่งงาน
มันดีขึ้นไหมพัฒนาขึ้น
คือมันคือตอนนี้เนี่ยเวลามองพลอยเมื่อก่อนก็แบบว่าให้แฟนไหม
ตอนเนี้ย
ตอนนี้แบบ
เฮ้ย
ภรรยาเว้ย
เอ้ เออเมียกูเมียกู
ไม่มอง
ถูกต้อง
เนี่ย
เอาจริงๆเหมือนมองด้วยสายตาแบบเอ้ยเมียแก่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอีกยี่สิบสามสิบปีก็ต้องเจอกัน
จริงเหรอ
ไอ้รอยี่สิบสามสิบปีแล้วค่อยพูดอย่างนั้นสิ
อีกอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอใช่
เออ
<laughs>
คิด
มอง
โอ้ย
ไปเองหรือ
มองอย่างนั้นไหม
ตาโตเลย
เปล่า
มองว่าเฮ้ยต้องเห็นหน้าปีเตอร์แบบนี้ทุกวันเหรอ
คิดไปเอง ไม่แต่จริงๆนะคือจากปกติเนี่ยที่ที่เอ่อเวลานึกถึงแฟนเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกนึงไงแต่พอแต่งงาน
ครับ เออ
ตื่นเต้นกว่าฮะ
แล้ว มันคือ
<laughs>
ด้วยด้วย
<laughs>
<laughs>
เอ
ไม่แต่พอแต่งงานแล้วมันเป็นอีกความรู้สึกนะมันเป็นแบบว่าความห่วงมันจะเพิ่มไปอีกหนึ่ง
อ
step
อ่าคือเป็น step ของความห่วงใยแทน
ด้วยและความรักด้วยความรักด้วย
เมื่อก่อนนี่เป็นแบบ passion มากขึ้นมากกว่าไหมแบบ
อืม คือ
รักจังอะไรอย่างงี้ไหม
อันนั้นอันนั้นช่วงโปรโมทช่วงช่วงสามเดือนแรก
ช่วงโปรโมทอ๋อสามเดือนแรกสามเดือนแรกแบบอื้อหือ
แล้วยิ่งพอที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยมีเจ้าตัวเล็กอยู่ในท้องด้วยกี่เดือน
ฮะ
ใช่
แล้วนะคะ
สิบแปด
จะสี่แล้วค่ะ
ทะลุแล้วไหมสิบแปด
สิบแปดเดือน อะไรนะสิบแปดนี่คิดตามเนี่ยสิบแปดเดือนเฮ้ยมันไม่ใช่นี่
โอ้ยโอ้ย สองคนแล้วนั่นนะ
เออ เขาบอกว่าเป็นลูกชายด้วย
รู้แล้วเหรอ
โอ
ใช่ไหมลูกชายปะ
้
ฮะ
เปิดเผยความลับ
เปิดเผยปะเปิดเผยปะลูกชายลูกชายปะผมได้ยินมาลูกชายไหม
เอาเถอะคู่ซีตีเนียนนะ
ไม่ผู้ชายผู้หญิงบอกก่อน
<laughs> รายการแรก
ผู้ชายจูบัลเริ่มเลย
ผู้ชาย
นี่ไงมันต้องอย่างนี้ นี่ไงไม่คือยังไงคือ
คือเพื่อนดู happy มากอ่ะ
คือคือคือยังไง
เพื่อนดู happy กว่า
เฮ้ยไม่คือมีลูกก็แบบส่องปุ๊บสี่เดือนนี่เห็นจู่นี่คือมหัศจรรย์
คือ ประมาณ
เหรอเหรออ๋อเหรอ
อืม โอ้
เออ
เหรอ
คือได้พ่อเยอะไง
หมายความว่าไงฮะคือคือส่องมานี่เห็นเลยหรือว่าไง
จ้ะ
เอาซะสาว
คือ อัลตราซาวด์แล้วก็เหมือนคุณหมอเขาบอกเห็นเปล่าเห็นเปล่านั่นน่ะเห็นอะไรเหรอคะใจจริงอยากได้ผู้หญิงไม่เห็นค่ะไม่เห็นนั่นไงนั่นไงคุณดูดีๆสิเออก็
อืม
ไม่ไม่ค่อยเห็นนะคะนั่นน่ะคุณเออเห็นก็ได้ค่ะเห็นก็ได้
เขาทำเขาทำอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่
เขาเป็นรูปกำลัง กำลังแบบทำอย่างเงี้ยกับน้องชายตัวเองอยู่ค่ะ
โอ้โห ได้พ่อมาเต็มเต็มผมบอกแล้วเห็นไหม
เล่น
นี่ได้พ่อมาเต็มเต็ม
คือพ่อเวลาว่างทำแบบนั้นเหรอเวลาพ่อว่าง
โอ้บิวบิวบิว
พี่ลีรู้ดีพี่ลีรู้ดี
ฮะ เหรอ
เออยังดีอะตอนตอนสมัยก่อนนี่เราผัดกันเล่น
เออ ไม่มี
บ้าบ้าไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
ไม่คือคือคุณคาดหวังไหมว่าจะเป็นลูกผู้ชายแต่พลอยคาดหวังลูกผู้หญิง
คือ คือพออยากได้ผู้หญิงจริงๆแล้วผม
ใช่ยัง
อ่า
อยากได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายแต่อยากได้ผู้ชาย
อืม
เออ
ก่อน
อุ้ยรู้ต้องน่า
หมายว่ารู้
หมายถึงว่าทีละคน
รักแน่เลยอ่ะ
อ๋อโอเค
ไงทีละคนแล้วคนคืออยากได้ผู้ชายก่อนเพื่อให้พี่ชายเนี่ยดูแลน้องสาวได้
ครับ อ๋
อื
อ่า
อไม่
มโบราณ
คือแต่จริงๆแล้ว
หมายถึงไม่ใช่แบบ
โบราณ
ไม่ใช่แบบผู้หญิงผู้ชายผู้ผู้หญิงผู้ชายในคนเดียวกันนี่ไม่เอา
เออ ไม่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 แยกดีกว่า
ไม่ แยกดีกว่า
แยกดีกว่า
ค่อยๆมาทีละคนแล้วกัน
และไม่ต้องเปลี่ยนด้วยนะ
เฮ้ยนี่เราจะนั่งคุยกันอย่างนี้ตลอดไปเลยเหรอ
อ๋อ เฮ้ยผมว่าไปหาที่นั่งแบบสบายๆดีกว่า
เออไปหาบรรยากาศสวยๆพา
นะ
จริงๆแล้วตรงนี้
คู่รัก
ได้อะ
ก็สบายนะ
ไปแบบ
ไม่งั้นเดี๋ยวหลับ
เขากำลังหวาน
ตรงนี้
แล้ว
ชื่นอยู่
ก็สบายเหรอ
เออแต่ว่ากำลังเดี๋ยวจะหลับแล้วเดี๋ยวจะหลับแล้ว
ไอ้ผมผมผมบิดผมผมตัวบิดอยู่นี่ผมเริ่มเคล็ดแล้วตรงนี้เนี่ยมันมันเริ่มแบบเออไปนั่งข้างล่างกันดีกว่า
ไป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 
ใช่ค่ะมีอีกหลายเรื่องอยากจะเมาด้วยเดี๋ยวไปนั่งหาที่นั่งชิ
ได้ครับได้
ได้เลย
ล
ดีครับดีได้ของครับ
ค่ะ <laughs>
เขาบอกว่าที่มาที่ไปเนี่ยคือเขาบอกคุณพลอยเนี่ยเป็นคนวางแผนคือคุณไปจีบเขาก่อนหรือเปล่า
ไม่ no ไม่ไม่ได้เป็นนักร้องในดวงใจเลยนะ
คือ
นี
อ่า
่
แล้วแล้วหลังจากนั้นพีเตอร์ก็ชอบเลยไหมคะ
พอคุยกันไปคุยกันมาก็แบบว่า
อ่า
กว่าจะกินข้าวเสร็จนี่แบบพี่น้องคนนี้น่ารักว่ะ
อ่า
คู่ซี้ตีเนียน